ดูแกผอม
ดูดู
ดูแกหุ่นดี
ดูดู
อ่ะพี่นิกเร็วเดินเร็วเร็ว ไปดูทางนู้นมีอะไรขึ้น
แม่มาต่อย
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
ลุงใส่ได้แค่คอ
<laughs>
แขนกับคอ
ไหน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 เขาเบิ่งแน่
รุ่นเอวลอย
อ๋อเขาให้เขาให้ลูกสาวหรือเปล่า
ไม่เขาเขียนมาแม่มาต่อยด้วย
อ๋อแม่มาต่อย
โอ้สงสัยสงสัยคุณนันเขาจะส่งมาเผื่อให้แม่มาต่อย
แต่ว่า
ไปลดน้ำหนัก
รู้
ดูในกล้องอาจจะแบบว่าตัวเล็กไงเออ
ถ้าไข่เข้าไป พี่เสือ โอ้ยเจ้านี่ตก
เมื่อกี้ใส่ได้แค่ไหนอ่ะ <laughs> อ๊บ
ไม่ไม่หรอกหนูไม่เสียเปล่าหรอกหนูก็ให้มาต่อย
อืม
ต้องให้ใส่ได้เห็นไหม เอาใส่ให้ได้
ตีบงยุของเจ้านะ เอามาบนค่ะ
อะไรไหนของช่างพงอะยังไม่เห็นเลย
ของพ่อมาต่อยเป็นเสื้อกีฬาทิ้งตัวดีมาก
โม
แต่หนูจะเอาไปให้มาต่อยมา
ใครได้กางเกง
น่าจะเหมาะมาต่อย
แอดชิดได้กางเกง สีแดงคราวที่แล้วได้อะไรนะ
แต่สวย
ได้เสื้อได้เสื้อ
คราวที่แล้วได้เสื้อคราวนี้ได้กางเกงนะฮะ
แต่สวยมากเลยเสื้อน่ะ สีก็ชอบด้วย
ว้าว ไนกี้ ป๊อดโอ้สีนี้สวยมากเลยอ่ะ มันเป็นเขาเรียกสีอะไรนะ
มันทิ้งตัวดีนะผ้า
ก็จะส่งต่อมาต่อยไง
ผ้ามันใส่สบายไม่ร้อนนะฮะ
ใช่ทิ้งตัวดีดี
ผ้านิ่มมาก
ตั้งคลิปอะ
อ่านะฮะทุกคนหลังจากที่เราได้รับแจกเสื้อนะฮะจากคุณ นะครับยูโรนะครับธิดาเศรษฐีนะผ่านช่องนันชาแนลเนาะนะครับขอบคุณทั้ง ผู้ใหญ่ใจดีคุณยูโรธิดา นะแอดนันนะฮะนันชาแนลด้วยนะครับผมนะครับ โอ้สวยจัง เอฟ ซี ดูนะครับ โอ้แสงยามเย็นสวยมาก ว้าว
หันไปอีกหันไปอีกมันจะเห็นจุดตรงนี้เห็นไหม
สวยจัง สวยงามมากนะทุกคน
พี่เก่งไปไหนละ สวยมาก น้องเลย อะไร
ทุกคนฟังชื่อไอ้คลิปของกัปตันแล้วพี่เสือก็ขำทุกทีนะฮะ ก็นั่งอยู่ตรงนู้นนะริมสระน้ำนะเขาก็กำลังอัพคลิปอยู่ นั่น
สามช่องอ่ะกว่าเขาจะตั้งชื่อเสร็จทุกทุกช่อง
อืม
แม่ที่ละร้อย
อืม
ชิบร้อยเมื่อคืนเลยวะ เอาคนนั้นเนี่ยคนนี้
ทำไมสีสวยจังเนาะ
สีทองผ่องอำไพ
อืมทองแบบ เอฟ ซี ดูนะทองแบบ
นี่ เมฆข้างๆเนี้ย
ทองแบบทองมากนะฮะ
เนี่ย
ผมเป็นคนไทยเลย
แล้วเมฆกับต้นไม้ก็สวยนะครับ
โอ้ยสถิติเบิ่งมีแต่ประเทศไทยต่างประเทศเพราะไอ้เนี่ย เปอร์เซ็นต์เดียว ก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ไทยทั้งเบิด สถิติ เลิกงานหาแนวกินในผัวอยู่
ส่งมาที่ทุ่งนาลุงพล ข้างในมีอะไร
นะมือน น้ำมันเบนซินเด้อ ดูดซะก่อน ผมยกมาแล้ว น้ำน้ำมันเบนซิน มีบ่ดูดน้ำซะก่อน ดูดน้ำซะก่อน
คุณผมไปเอาหนังก่อน
เออดูดน้ำออกก่อน
โอ้เป็นพระเอกเอ้ยเขาเป็นพระเอกเดินผ่านกล้องเรา อือหือสุดยอดจริงๆพี่น้องเอ้ย
พี่นิก
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า
ไม่ไหวแล้วจืดจ้า
อืม
ใส่เพลง หัดใส่เพลงก่อนนะ ใส่เพลงนี่ก็จะใช้ ใช้อะไรบ้าง ไปแล้วเหรอรำคาญหนูเหรอ
เป็นมุมเป็นมุม
อ้วนใส่เพลงนะคะไหนก็ลืมละ เป็นแคปคัทแล้วลืมใส่เพลง แม่ใช่บรรยากาศนี่ โอ้สีเขียว ดำปีเลยว่ะ
ว่าไงพี่นิก บักขี้ดื้อไงบักขี้ดื้อไง
อะไรดิน
ตอนเช้านี่มันนอนจริง
เป็นบรรยากาศยามเย็นนะฮะ สวยๆนะครับ แสงสีทองนะครับ สาดส่องบนฟากฟ้าไกลมายัง นะที่นาลุงพลจำปาดงนะฮะทุกท่านนะครับ ที่นี่ไม่มีวิวภูเขาให้ดูเหมือนที่เราอยู่กกอกนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็เรามีภูเขาสมมุตินะครับ จากกองหินนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะ อย่าลืม ที พี Coffee นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก เนาะนะครับ ที พี Coffee กาแฟที่อยากให้ทุกท่านลองสั่งไปรับประทานดูนะฮะ กาแฟที่หอม หอมมาก ไม่เชื่อพี่เสือ สั่งไปทานดูนะครับ <laughs> นะฮะ ขอบคุณที่ช่วยดูคลิปดูโฆษณาให้นะครับ